สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋ว วันนี้ผมมีมะขามกิ่งตอน มาทำไม้โครงสร้าง ทำไม้จิ๋วจิ๋ว ต่อลำล่ำ เชิญรับชมได้เลยครับ เป็นไงบ้างครับ ท่านผู้ชม พอจะเป็นไม้จิ๋วได้ไหมครับ ถ้าชอบ กดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พ่อผมด้วยครับ